Action.
สวัสดีค่ะ พบกับเพจผู้สาวทหารอีกแล้วนะคะ มาทำตามสัญญาค่ะทุกคน ตอนนี้เพจผู้สาวทหารนะคะ ครบ 100,000 ซับแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปย์เนาะ เราจะมาเปย์ FC เพจผู้สาวทหารนะคะ เราจะมาแจกเสื้อยืดลองในทหารนะคะ แบบรุ่นพิเศษเลยทุกคน แบบคล้ายๆที่พี่หมูใส่นะคะ เนี่ยมันก็จะมีเพจผู้สาวทหารป่ะใช่ไหม เออเราก็จะปักตรงนี้เพจผู้สาวทหารนะคะ แล้วก็ด้านหลังทุกคน นี่เป็นไง เออ เราจะแจกทั้งหมด 5 ตัวนะคะ กติกาง่ายๆก็คือ ให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ทายผลฟุตบอลโลกนะคะ ใครจะเป็นแชมป์โลกในปีนี้ทุกคนให้มาเมนในโพสต์นี้นะคะ รีบๆเลยนะคะ หมดเขตในวันที่ 18 ธันวานี้นะคะ ทุกคนรีบมาเมนกันเยอะๆ เราจะได้แจกเสื้อเท่ๆ เอ้ย เจอกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าเราจะแจกหมาดี หรือเราจะแจกหมาดี บ๊ายบายเลยแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมมาเม้นกันเยอะๆนะครับ